สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ มาพบกับกล้วยไม้ที่เป็นตำนานที่หายากนะครับผม เป็นกล้วยไม้จากภาคใต้ของแท้ เป็นเอื้องสายที่ทนแดดมาก ทนฝนที่สุดนะฮะ ดอกหอมมากๆ และหายากที่สุดนะครับผม ผมเหลือแค่ 2 กิโลครับผม เอื้องสายหลวงนะครับผม สายหลวงลาวนะครับผม อันนี้สายหลวงลาวใต้แท้นะครับผม ของแท้นะครับผม เป็นสายหลวงใต้แท้เลยนะครับผม เขากำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาใหม่นะฮะ แบบนี้เลย กำลังแตกยอดมีตะเกียงนะฮะ เป็นไม้ป่าแท้ๆนะครับผม เขาก็จะมีตะเกียงแบบนี้ออกมาสวย หายากครับผม เอาไปเลี้ยงเอาไปฟูแป๊บหนึ่งก็สวยแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็แตกใบครับฤดูนี้นะครับผม รากสมบูรณ์มาสมบูรณ์หมดเลยนะครับ ผมแบ่งขายถูกๆครับผมวันนี้นะฮะ ได้มาสายไม่ค่อยยาวเพราะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ แต่พอเวลาเอาไปเลี้ยงมันจะสวยดอกสวยดอกหอมมากนะครับผม ผมขายกิโลละ 2,500 บาทรวมส่งนะครับผม ผมมีแค่ 2 กิโลนะ ใครอยากได้สักครึ่งกิโลก็พันอ่ะครึ่งกิโลผมคิดไป1,300รวมส่งอ่ะ ใครอยากได้ 1 กิโลก็คือ 2,500 บาทรวมส่งนะครับผม ดอกหอมแรง หายาก ทนแดดนะครับผม ทนแดดมาก ทนฝนมากๆ เลี้ยงยังไงก็ไม่ตายครับผมเป็นไม้ใต้นะครับผมเป็นไม้ในเมืองไทยของเรานะ เนี่ยครับผมเขาเริ่มงอกกันออกมาแล้วยอดนะครับผมพอเราเอาไปเลี้ยงแป๊บหนึ่งก็จะสวย อันนี้ขนาด 2 กิโลนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ กว่าจะได้สายหลวงลาวใต้แบบนี้มานะครับผมเป็นราคาเป็นกิโลส่วนมากผมก็ได้มาแค่เนี้ย ได้มาแค่นิดเดียวนะฮะแบ่งกันไปปลูกนะครับผมอันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมปล่อยในราคาที่ถูกมาก 2,500 บาทนะครับผมสายหลวงใต้นะครับผมแบบนี้คือ มันไม่ใช่หาได้ง่ายๆแบบนี้นะฮะมาจากภาคใต้เป็นไม้ภาคใต้ของเรา ภูมิอากาศก็คือภาคใต้แดดร้อนฝนชุกเขาก็อยู่รอดมาและให้ดอกสวยนะครับผมใครเอาไปฟูมฟักแป๊บหนึ่งก็คือสวยขึ้นมาแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับผมเป็นไม้ป่าไม้ป่าแท้จากภาคใต้จากจังหวัดกระบี่ของเราเลยนะครับผมให้เขาควานหามาได้แค่นี้นะครับผมใครสนใจสายหลวงลาวใต้ตัวนี้กิโลละ 2,500 บาท ใครอยากได้ครึ่งกิโล 1,300 บาทนะครับผมสนใจทักแชท add ไลน์มาเลยที่เบอร์ 0959418988 สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับผมสภาพอย่างที่เห็นเลยนะ ใครสนใจนะ ครึ่งกิโล 1,300 นะครับผม ครึ่งกิโล 1,300 นะครับผม ใครรับ 1 กิโล 2,500 บาท รวมส่งนะครับผม สนใจแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ของดีจากภาคใต้เมืองไทยของเรา ดอกหอม ทนแดดทนฝน หายาก และผมปล่อยในราคาที่ถูกถูกด้วยครับผม อันนี้ผมบอกเลยว่าถูก เพราะว่าสายหลวงลาวส่วนมากมันจะไปกิโลละ 4,000 อย่างต่ำเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ